ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ก่อนใครของ TJ Cactus and Plant สวัสดีครับผมอยู่กับผม TJ Cactus and Plant นะครับผม วันนี้เราจะมา Update colocasia เพาะเมล็ดของเรานะครับผมก็คือเจ้า blackcoral นะครับผมอันนี้ซื้อมาในนาม blackcoral นะครับผมก็ถึงวันนี้ ผ่านไปประมาณ 3 เดือนกับอีก 18 วันนะครับผมก็จะมา Update ว่า แต่ละพัสดุปลูกนะครับผมจะโตแตกต่างกันไหมนะครับผม ก็วันนี้มาสรุปนะครับผมว่า แตกต่างกันนะครับผมของผม ก็มีปลูกแบบ peat moss แล้วก็ใช้ดินธรรมดาปลูกนะครับผมแล้วก็เลี้ยงในน้ำนะครับผม เดี๋ยวมาดูแบบ peat moss ก่อนเลยนะครับผม นี่อันนี้ ปลูกแบบ peat moss นะครับผมโอ้ใบโตมากนะครับเทียบกับนิ้วโป้งผมนะครับผมนี่ เห็นไหม ก็โตนะครับผม อันนี้มี2ต้นนะครับผมปลูก peat moss แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับผมอันนี้ แข็งแรงดีโตนะครับผม แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ว่าผมทดลองเนาะ ก็จะเลี้ยงในดินธรรมดาแล้วก็ในน้ำนะครับผมอันนี้ ก็จะโตช้ากว่านะครับผมอันนี้ เห็นไหม ดูใบเขา เห็นไหมดูความแตกต่างนะครับผม เนี่ย ก็ จากที่ผมทดลองนะครับผมก็ เลี้ยงแบบดินแล้วก็เลี้ยงน้ำนะครับผมแล้วก็เลี้ยงแบบ peat moss นะ peat moss perlite ก็สรุปว่า peat moss perlite นะครับผมรากเดินดีกว่า และก็ เจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็น อันเดิมนะครับผมอันนี้เป็นอันเดิมที่ เหลือไว้ใน ถาดเพาะนะครับผมไม่ได้แยกออกนะครับ ก็พอๆกันกับที่แยกออกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดินเก่าจะเป็น peat moss อยู่แล้วนะครับผม peat moss perlite อันนี้ก็ ที่แยกไว้ต้นเดียวอันนี้ก็เป็น peat moss นะครับผม นี่ก็ยังโตกว่าเห็นไหมครับ ก็ยังโตกว่า เลี้ยงน้ำแล้วก็ใส่ดินธรรมดาอยู่ดีนะครับผม ก็อาจจะเป็นเพราะว่า peat moss มันมีความโป่งเยอะนะครับผมทำให้รากชายชอนได้ดีนะครับผม เลยมาสรุปว่า ไอตัว peat moss นะครับผมเจริญเติบโตได้ดีกว่าแต่ว่าก็จะพบปัญหานะครับผมอันเนี้ยเหมือนจะเป็นลายแดงนะครับผม เดี๋ยวจะทำการแยกออกแต่ละต้นแล้วก็ กำจัดลายแดงนะครับผมก็จะใช้ แป้งกำจัดเห็บหมัดนะครับผมโรยๆประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วก็ล้างออกนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะแยกเป็นต้นเดียวก็จะอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันจะนานนะครับผมก็จะแยก ใส่พีทมอสนี่แหละครับผมแยกใส่พีทมอส เป็นแต่ละกระถางนะครับผมแล้วก็ กำจัดลายแดงด้วยนะครับผมก็มีเป็นลายแดงบ้างครับผมดูใบ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการ ฉีดล้างออกก่อนนะครับผมแล้วก็แป้งโรยนะครับผม แยกเรียบร้อยครับผมอันนี้เราจะแยกเป็นต้นไข่ต้นมันแล้วนะครับผมก็จะเหลือแค่ไอ้ที่เลี้ยงน้ำนะครับผมมันยังเล็กอยู่นะครับผมเท่าโป้งมือก็ เอาไว้ด้วยกันก่อนนะครับผมส่วนที่เหลือแยกหมดแล้วนะครับ ไม้3 บอน 3 เดือน 18 วันนะครับผม เดี๋ยวจะลองกำจัดลายแดงดูนะครับ นี่ก็ยังเป็นอยู่ใบแบบนี้ผมจะเด็ดออกเลยนะครับผมเนี่ยมองดูดีๆจะเห็น ลายแดงนะครับ เดี๋ยวจะทำการเด็ดออกเลยนะครับผมถ้าเป็นใบเก่า ก็จะใช้ตัวแป้งนะครับโรยแต่ว่ายังไม่ได้โรยวันนี้ครับผมวันนี้ก็เพิ่งแยกไปเดี๋ยว ให้เขาฟื้นตัวก่อนนะครับผม ก็จบประมาณนี้ครับขอบคุณครับ